Wilaibrands สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลับมากับวิไลกับน้องม่อนม่อนอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้วิไลจะมาเชิญชวนค่ะ ให้มาร่วมทำบุญสร้างโรงพยาบาลนะคะ กับหลวงพ่อสายทองเตชะธัมโมค่ะสำหรับแม่ๆนะคะ ที่ซื้อชุดกับ Wilaibrands ไม่ต้องกังวลไปค่ะ ส่วนหนึ่งของรายได้เราก็นำไปสมทบทุนสาธารณูประโยชน์ต่างๆ ทั้งทางพุทธศาสนาแล้วก็ทางสังคมนะคะ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะนำไปทำบุญสร้างโรงพยาบาลกับหลวงพ่อด้วย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะ วันที่ สิบเก้า กันยายนนี้เอ่ย หลวงพ่อนะคะมาที่วังน้ำเขียวค่ะ แล้วก็เราสามารถไปใส่บาตรได้ ถ้าใครสนใจไปร่วมใส่บาตรด้วยกัน สามารถทักแชทมาที่ ไลน์ แอด wilaibrands นะคะ เดี๋ยวส่งแผนที่ไปให้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะร่วมทำบุญนะคะ ก็ทักแชทมาที่ ไลน์ แอด wilaibrands ได้เช่นเดียวกันนะคะ จะได้ร่วมบุญกันไปค่ะ ใส่ชุดสวย Wilaibrands สวยชาตินี้ แล้วก็ได้บุญไปสวยกันต่อชาติหน้าไปเป็นเทวดานางฟ้าด้วยนะคะ Wilaibrands ชุดลูกไม้ดี เกรดพรีเมียม แล้วก็ส่งออกทั่วโลกนะคะ มีหน้าร้านให้ด้วย ศูนย์ เก้า ห้า สาม เจ็ด หก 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 ห้า เก้า แวะมาได้นะคะ แต่โทรนัดเวลาล่วงหน้านะ เดี๋ยวแอดมินไม่อยู่มาแล้วไม่เจอจะเสียใจ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ